สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีเปิดปิด เตาแก๊สนะครับ แบบถูกวิธีนะครับ เราใช้กันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราจะใช้แก๊สนะครับ ให้เปิดวาล์ว ตัวนี้ก่อนครับที่ถัง เปิดไปเลยครับ แล้วก็มาเปิด ที่เตานะครับ
นครสวรรค์
แล้วทีนี้พอเราจะเลิกใช้นะครับ ให้ปิดที่ตัวนี้ก่อนนะครับ ห้ามห้ามปิดที่เตาก่อนนะ ทำให้ชินนะครับ ปิดตัวนี้ก่อน
พลังบวรนั้นมีเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับโดยท่านพระครูเนี่ย
แล้วก็รอไฟดับนะครับ ตอนนี้แก๊สมันค้างสายอยู่อ่ะไฟดับแล้ว แล้วเราค่อยปิดตัวนี้นะครับ นี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ คือบางคน ชอบปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เวลาเลิกใช้ และอาจจะลืมปิดวาล์วถังนะครับ ทำให้ อันตรายนะครับ อาจจะเกิดการรั่วซึมของแก๊สได้นะ อันตรายมาก เพราะบางที คราบน้ำมันคราบอะไรเนี่ย อาจจะไปโดนพวกสายเนี่ย ทำให้ลื่นนะ อาจจะหลุดได้นะครับ ส่วนมากที่ออกข่าวก็แบบนี้นะครับ สายชำรุดสายรั่ว ไม่ได้ปิดวาล์วถังนะครับ ทำให้ดูอีกทีนะครับ วิธีใช้เปิดตัวนี้ก่อน แล้วก็บิดเตาแก๊ส หากแก๊ส แก๊สท่านไหนนะครับ มันเบาหรือว่ามันแดงนะครับ ให้ปรับตรงนี้นะครับ ให้ดึงถาดออกมา มันจะมีถาดอยู่ข้างล่างครับสำหรับ เตาแก๊สบ้านนะครับ ดึงออกมาเลย แล้วให้ดูด้านล่างนะครับ ของเตา มันจะมี เป็นเงี้ยงสองตัวนะครับ เห็นไหมมันมืดเนี่ย มันจะปรับได้นะครับ ปรับอากาศ ก็ลองลองปรับกันดูนะครับ ความแรงก็ใครชอบแรงๆก็มาปรับที่วาล์วนี้ครับ ชอบแรงชอบเบาให้หมุนตัวนี้ออกนะ เนี่ย หมุนได้นะครับ หมุนลงคือมันจะแรงขึ้น หมุนขึ้นมันจะเบานะครับ นี้เราจะเลิกใช้แก๊สนะครับ ก็ให้ปิดที่วาล์วก่อนนะครับ ปิดให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็รอจนไฟดับ ไฟดับแล้วเราก็ ปิดที่ตัวนี้ครับ เตาแก๊ส นี่ครับ วิธีที่ถูกต้อง ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมนะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวผมจะทำ คลิปเกี่ยวกับแก๊สเรื่อยๆนะครับ มาแบ่งปันความรู้กัน นี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ